แน่แน่แน่
ดู
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เออแน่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  อ่าเดินดีๆเลยเจีย อ่าช่วยกันเร็วมา
หลังจะหักโอ้โห ครูครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ตามมาถือบ้าง
สวัสดีครับ เออเดี๋ยวพอจะไว้ทำปุ๋ย อ่าลงดีๆ เออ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  ลมลมลม
ไปไหนมา
ไปไหนมาก็เดินเก็บขยะกับพวกเรานี่แหละ นู่นเก็บวัชพืช
แต่แต่แต่ตอนน่ะวันศุกร์ครูสมัครอ่ะครูสมัครขี่รถอันนั้นน่ะขี่รถครูสมัครไม่ได้เดินครูสมัครหยอกพ่วง
โอ
ครูสมัคร้เดิน ครูสมัครเดินที่ไหน สมัครวิ่งเออเองอ่ะไม่ชอบข้าวเหนียวเลย
เออ